ฟังเสียงก่อน
อุ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง twerk แบบ
เสียงเหมือนหนูเลย
twerk แบบลำไยเป็นไหมเป็นหวัด
เป็นหวัดพี่พี่ส้ม twerk เป็นไหม
เสียงเสียงแหบเหมือนกันแต่ไม่ได้ดีเหมือนกันนะ
ลงคอ เอาเอาคือเป็นบ้าๆกัน
เห็นไหมทุกคนพี่พิมพ์ประสาทอีกแล้ว
ไม่ไม่เห็น แต่ยังไม่จริงจัง
นี่ไงเห็นอันนี้
ไม่ค่ะ เมื่อกี้ตรงนี้น้องเป็นแผลค่ะหนูก็เลยรูปให้ดูว่าแบบเอ้ยมันเป็นแผลหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เอาจริงเหรอ
เนี่ยมันเป็นแผลหรือเปล่า
ไม่
เอาไม่เห็นมีอะไรเลยฟิล์ม
น้องคันไหมคะ น้องคันใช่ไหมเนี่ย น้องคัน
ดูดูรอยนาฬิกาเมื่อวาน
หนาวสาด
ของใคร
ของพี่เฟรม
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่
หนาวสาด
พี่ไม่ได้ทำอะไรมันคืออุบัติเหตุ
ทำ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ตั้งใจ
เอ๊ะตั้งใจยังไง
ตั้งใจ
วันนั้น
ตั้งใจยังไง
วันนั้นเธอเหงาใช่ไหม
ก็คือน้องอ่ะ
ใช่ไหม
ก็คือน้องเล่นอ่ะ แล้วคือน้องสะบัดแขนมาโดนนาฬิกาเราเองอ่ะ
มันไม่จอย
ใช่ไหมวันนั้นเธอเหงาใช่ไหม เธอก็เลยไม่ค่อยจอยอุ้ยเอาดูใบมาตั้งข้างหน้าด้วยน่ารัก
อะไรคือซัก
เอามาตั้งทุกวัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาดูใบมาตั้งข้าง
อันนี้
ทำไมหนูไม่ได้
หน้าด้วยน่ารัก เอามันหมดแล้วแหม
ตัวเองไม่อยู่
มันไม่คู่กันตัวเองตัวเองมาทีหลังก็
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งยังไง
โอ๊ยตายแล้ว
แบ่งครึ่ง
มันแบ่งไม่ได้
ไม่เป็นไรถ่ายรูปเก็บไว้ซะ
ไม่แล้วพูดว่าอะไรเมื่อกี้อ๋อพี่พี่ทำ work เป็นไหม
อะไรนะ
ทำ work เป็นไหมทำ work แบบลำไย
ชัวร์ ทำไงอ่ะ
อ่ะอ่ะเด้าหลังอะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะเด้าหลัง
ทำไงวะทำไม่เป็น
ดัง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 
ที่เขาเด้งข้างหลังอะ
สอนสิสอนสิ
แล้วอันเนี้ยทำไม่เป็น
เอาคลิปให้ดู เอาก็ไปอยู่ไปอันเหตุงานน้ำเขาคือบอ
เมื่อกี้หยองกำลังฝึกตอนนี้พี่ต้องหันมา
ไม่เมื่อกี้ยองอย่างเงี้ย
ได้
เต้าสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ว่าทำไมเน็ตฉันไม่เห็นไปไหนมาไหนกับเพื่อนเลย
ร้อยสี่สิบแปด
ใครเขาเหรอเต้าสูงเท่าไหร่
อุ้ยน้องเอวเล็กมากเลยค่ะ น้องเอวคอดมากเลยค่ะดูสิคะ
เอาผอมแล้วไงไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผอมแบบ
เขาเสร็จติดความหอมเด้อ
มีกระดูกอย่างเดียว
เขาไม่ยอม
เดี๋ยว
เมื่อเช้า
กินเลยเขาไม่ยอมกินเลยแล้วเขาบอกว่าทำไมเขาถึงเป็นกระเพาะ
ไม่ได้พูดใส่ใครใช่ไหม ไม่ได้พูดใส่ใครใช่ไหม
เมื่อตอนสายนี่พี่ก็เป็นบ้าไลฟ์ TikTok อยู่คนเดียวตอนมันนอนไม่ได้ไง ขับรถอะแล้วก็ต้องนั่งเป็นเพื่อนกันอะตั้งห้าร้อยกว่าโลเนาะ
ตายละ
ใจ
แม่ก็นั่งเมาส์นั่งเป็นบ้าไป
พี่จะมากับรถใครอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้น้องมาส่งไอ้แคร์
ว่ามีคัตเตอร์บัตไหม กี่ตาพลาดนิดนึง
เพราะว่าถ้าแคร์กลับก็ไปกับพี่แต้ว
มีคัตเตอร์บัตไหม
มีคนส่งเอ่อไข่มุกให้พี่ฟิล์มบอกว่าอุ้ยใครส่งประสาทให้อ่ะมา
เฮ้ยจะพูดอะไรนักหนา มันผ่านมาแล้ว คนไม่รู้ยังไม่ผิด
คือไข่ไข่มุกไม่ใช่ประสาทอ่ะพี่ฟิล์มประสาท
เธอ มีใครนับได้บ้างว่าน้องพูดคำว่าประสาทกับหนูกี่รอบแล้ว ถ้าตอบถูกอ่ะ หนูจะขโมยของน้องไปประมูลนะ
เอ้า
ขโมยอะไรก่อน
โมโม่มาหาหรือยังอุ้ยไปแต่งตัวก่อนนะ
โมโม่คือใครเหรอ
ยังไม่ได้เปิดให้เลยอ่ะเน็ตไม่ไปไหน
โมโม่โมชิคารุ
อ๋อ
โมชิคารุ
โอ้โหโมโมจิคารุโอชื่อน่ารักกว่าคนอีกเนาะ
ใครอ่ะ ใครคือโมโม่
อีโมชิ
โมโม่ชื่อใคร
ขายอะไรทุกคนซื้อบัตรนะคะ
เป็นเวทีกี่โมงสามทุ่มครับแต่แต่ว่าเอ่อ
ตอนนี้บัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดขายแล้วนะคะ มีบัตรเหมาสามสี่ห้านะคะสำหรับเดือนนี้แล้วก็
มีพี่ๆเขาไป รำถวายครับ ก็เลยเลทนิดนึงครับ
อ่าสำหรับวันที่แปดนี้นะคะ ถ้าซื้อวันเดียวอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ว่าจะอยู่ไหม
แต่ว่าซื้อเหมาถูกกว่านะคะ.